สมมติเปลี่ยนจากวิธีว่ามันยังไม่มีอาการอะไรเลยอย่าเพิ่งไปทำบอลลูนก็ไม่ต้องทำแล้วจะให้ผมทำอะไรครับ
หน้าที่ของผมคือว่าต้องอธิบายให้คนไข้เข้าใจว่าเมื่อร่างกายมีคราบตะกรันที่หลอดเลือดจากไขมันใช่ไหมครับ
ครับ
ร่างกายจะช่วยตัวเอง โดยการพยายามที่จะขจัดคราบไขมันนั้นเนี่ยโดยกระบวนการการอักเสบและก็มีการซ่อมแซมตัวเองระหว่างกระบวนการอักเสบกับช่วยป้องกันตัวเองเนี่ยแคลเซียมจะเข้ามามีบทบาท
ตะกรัน
โดยการส่งแคลเซียมเข้ามา
มาจากไหน
แคลเซียมมาจากในเลือดเราเองเนี่ยแหละครับ
ร่างกายส่งไปเอง
ส่งไปเองแคลเซียมตอนที่มาเข้ามาช่วยตอนแรกๆเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับเป็นผงกระจายอยู่ในคราบตะกรันนั้นถ้าร่างกายเราสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้และชนะการอักเสบมันนั้นนะครับ
ครับ
ไอ้ผงแคลเซียมมันนั้นมันจะรวมกันเป็นแผ่นเป็นก้อนที่ผนังหลอดเลือดนะครับ
ในผนังหลอดเลือด
ทำให้ผนังหลอดเลือดนั้นแข็งแรงคราบตะกรันไม่แตกหยุดการอักเสบ
แต่เส้นผ่าศูนย์กลางภายในที่เราใช้ส่งเลือดจะเล็กลงไหมฮะถ้ามีไอ้นี่ไปเกาะ
ถ้าเขาเกาะแล้วแข็งแรงแน่นอนนะครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปเขาจะหดตัวเล็กลงหดเล็กลง